หันดากให้เขาโอ้ยเนาะ <laughs> สั่งให้ทำอะไรแล้วสั่งให้ทำอะไร <laughs> จะสั่งให้เห็นอย่างนก <laughs> มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ <laughs> โมเมนมัน โมเมนมันห่าวเหรอติ ฮะ บอยมุกไหม <laughs>
ข้างหลังนี่
เธอเป็นตัวเมียนะ โอ้ยลื่น <laughs> เสียดไปตัวทีบตัวเดียดพอมึงกระเด็น
เออเยี่ยมเลย
<laughs> มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ลูก มันไม่ใช่ มันไม่ได้ ทำไมมันทำไมมันขึ้นรถตินก ฮะ แม่มันอยากได้ผัวเหรอติ มาอีมุกแหม แม่มันขึ้นเหรอบ่ <laughs> ให้หนูทำอะไรก็ไม่รู้นะพ่อนกเนาะ
มุกแม่ มานี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามานี่ แม่แม่
เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่น่ะไปหาสั่งงานแล้ว มัดไว้โลด มัดไว้เลย
ไปที่ห้องเจ้าของ
ยังได้ไปหาสั่งงานมันมันอยากอะไรหรอบ่ เออ แม่นอยากได้ผัวหรอบ่ เอ้ย อายุแค่นี้เอง โตกันนี้ก่อนลูกโตกันนี้ก่อน คือส้นกัน เล่นแห้งหลายเด้อเด็กน้อย ตรงนี้ด้วยน่ะดุดเตะท้อง
เห็นมุกเล่น มามา มานี่ มุก มุกเอ้ย มาจะมาเลย มานี่
ไม่ให้จับ
มามามา มา มา มา
อะไรนะ อารมณ์ค้าง อารมณ์ค้างสิ นึกว่าเด็กอารมณ์ค้างสิ เล่นมวนๆอยู่ เอิญมาบ่มา
บอกว่าได้แล้วเคย
เออ อารมณ์ค้างบ่ให้จับ อ้อยเอาเด้อพี่น้องเอ้ยสร้าง
มามาบุญมาบุญมาเอ้ยมาบุญ
สร้างตีอะไรเคาะหัวเป็นไหม
เอื้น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 
อีหล่าคือเก่งแท้ลูก
เอื้น
อ่ะจุบจุบพอเป็นบ่
ลืมเลยเออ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 กำลังฝึก เออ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  เออเออ เออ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 ดีมาดิ ดีมาดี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 ใส่ในหัวดีมาดีดีเออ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  เออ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 ดีมาเนี่ยดีมาดีผมมา ไปเลย
เอา ดึงสายยางไปเล่นแล้ว
มา
กลางหู
บน
บ่เฮ็ด
ไปบน บนบนบน บน นี่นี่นี่
กวัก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 
นี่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 บนขึ้นนี่นี่
เออเออเออ อะไรอะไร
บน บนบนนี่ นี่นี่เออวน นี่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 วน เอาวนวนวนเอาวน ดูวน น่า
กิน
ครับนี่วนวนฮะ ฮะนี่กันในคนนั่นนี่ฮะ วน ดู วนดู
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
บนดู บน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 ดีบน บนดูบน ดู อัน บน ไม่อยาก
ว่าอยากเฮ็ดแต่ว่าสมองคืออย่างดิ
บนฮะฮะ
บ่เฮ็ด เฮ็ดเป็นแต่บ่เฮ็ด
บน ฮะฮะ ฮะ ไม่มีก็เล่นห้อง
เพราะว่าต้อง
ฮะ
ต้องฝึกต้องหัดให้เขาเฮ็ดประจำซุมื้อ
ฮะ
เขาสิได้จำได้
บน ดูดู
อันนี้เขาลืมเนาะเออ
หก
เก่งมากลูก
ฮะเอา ไป
เอาง่วงเอามาให้เขาตักข้างล่าง
ฮะ
เออหันให้เขาตักข้างล่างก่อน
ฮะเนี่ย มันคือท่าหลายให้ ฮะ
ทบทวนความจำเขาแน่ บ่ได้เฮ็ดโดนเกือบปีแล้ว
บน นี่นะบนดูบนดู
เอ้ยเป่าบ่มีน้ำ
ท่านี่ บน ดูดูบนดูเออดู
พ่อนก
ดู
อาบน้ำให้ช้างอยู่นะคะ
ดูบน ดู ดูบนบน ดูบนดู
อ่ะดูเขาจะเชื่อฟังพ่อนกไหม
ดู ดู ดูนี่บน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 ดู
อ่า เออ
ดู ดู
อ่าฟังอยู่ตัวละเนาะฮือ
เดี๋ยวลงเดี๋ยว
<laughs>
ลง เดี๋ยว เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง เดี๋ยว
โอ้อยากไปเล่นกับเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวลง เดี๋ยว นี่ที่เราปล่อยก่อน
เอ้ยมุก มุกไอ้มุกขาน่ะมุก มึงทับเขาน่ะลองดู
สี่เลย
เล่นกันจังสี่นะ
ที่เล่นหน้าเลย ที่ซ้อนเล่นแห้ง
โอ้ ถูที่นั่นน่ะคนน่ะคนน่ะโอ้เด็กแก๊ง นั่นน่ะนั่นนั่นนั่งทับ สนุกเขาละ
ไป